สวัสดีค่ะ อาหารปักษ์ใต้ครัวคุณทรายค่ะ วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันลอยกระทงนะคะ มีป้าเข้ามาขายอดอกไม้ธูปเทียนค่ะ แล้วก็กล้วยที่จะทำกระทงค่ะ อันละห้าบาทนะคะเนี่ยไม่แพงค่ะ กล้วยค่ะ แล้วก็ใบตองก็มีค่ะ ใบตองนี่ค่ะ คนบ้านๆนะคะเอามาขายค่ะ ขายไม่แพงค่ะ ธูปเทียนก็ ก้านละห้าบาทค่ะ มีตะปูค่ะ ขนมก็มีนะคะนี่ วันนี้วันลอยกระทงค่ะ
แดด ใส่ ได้อยู่ อยู่